เนี่ยที่บ้านเพิ่งซื้อทองจากไลฟ์สดมาเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าจอทองจริงทองปลอมยิ่งมีข่าวดังๆอยู่ด้วยว่าซื้อทองจาก จากในอินเทอร์เน็ตแล้วแบบเป็นทองปลอม นึกออกแล้วเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เก่งด้านนี้นี่น้องเตยเดี๋ยวเราไปหาน้องเตยให้น้องเตยช่วยเช็คให้ดีกว่า สวัสดีครับน้องเตย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยพอดีที่บ้านพี่อ่ะเขาไปซื้อทองผ่านไลฟ์สดมาแล้วกังวลกันมากเลยอ่ะว่าทองจริงหรือทองปลอมเห็นข่าวมันดังมากเลยว่าซื้อมาแล้วปลอมอ่ะ
โอเคได้ค่ะก็วันนี้ค่ะเตยจะมีเป็นตัวเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองไว้สำหรับเช็คตัวชิ้นงานที่เป็นทองโดยเฉพาะเลยซึ่งตัวเครื่องนี้มันสามารถเช็คได้ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนผสมของธาตุอะไรบ้างแล้วก็จะแปลงเป็นกะรัตด้วยว่าทองของพี่หยงเป็นกี่กะรัต
อืม อืม โอ้ยดีจังเลยพอดีเขาบอกว่าเนี่ยเป็นทองเก้าหกห้าใช่ไหมเหมือนตามร้านทองที่เราซื้อกันทั่วไปแล้ววิธีการเช็คมันต้องตัดไหม
โอเค ไม่ต้องค่ะไม่ต้องคือเครื่องเนี้ยความพิเศษของเขาคือลำแสงมันจะเป็นเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะพอมันยิงลงไปอะค่ะคือมันจะสามารถอ่านตัวธาตุข้างในได้เลยไม่จำเป็นต้องตัด
อืม อืม โอ้ดีเลยสิ
ไม่ทำลายผิวด้วย
นานไหมอะเช็ค
ไม่ค่ะไม่จริงๆคือตั้งแต่สามสิบวิก็คือเห็นผลแล้วแต่ว่าเราจะเช็คกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาที
อืม โอ้โอเคงั้นลองเช็คให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ครับ
โอเคก็เดี๋ยวเตยนะคะจะเช็คให้พี่หยงดูเดี๋ยวเราจะวางชิ้นงานแบบนี้ค่ะพี่ แล้วก็ทีนี้ปิดฝาค่ะ ทีนี้พี่หยงลองดูว่าถ้าพี่หยงอยากเช็คตรงนี้ใช่ไหมถ้าโอเคแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย
น้องเตยโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าผลมันบอกอะไรบ้างครับ
โอเคก็ตัวนี้ค่ะในชิ้นงานนี้จะมีทองผสมอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะจะเป็น ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่ กะรัตค่ะพี่
โอ้เหรอ เก้าสิบหกจุดสี่สาม ทำไมมันไม่เท่ากับเอ่อร้านทองเขาบอก เก้าสิบหกจุดห้า นี่แล้วทำไมมันเป็น
อ๋อ
เก้าสิบหกจุดสี่สาม ล่ะครับ
คืออย่างนี้ค่ะพี่เตยต้องแจ้งก่อนว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะว่าในหนึ่งชิ้นงานเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ทองที่ไม่เท่ากันนะคะในแต่ละจุดซึ่งอาจจะเกิดจากการหลอม
อืม อืม
ทีนี้เตยก็จะแนะนำว่าให้พี่อะค่ะทำการเช็คสามจุดแล้วก็นำค่ามาเฉลี่ยกันค่ะ
เหรอครับถ้างั้นลองให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่ โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเตยจะเช็คจุดต่อไปให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะพี่หยงเห็นไหมคะว่าอย่างเราเช็ครอบสองเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทองมันจะได้
อืม
เก้าสิบหกจุดห้า พอดีเลยเพราะว่าตรงจุดเนี้ยค่ะเนื้อทองเขาผสมเข้ากันดีค่ะพี่มันเลยได้เปอร์เซ็นต์ที่แบบถูกต้อง
อืม
ใช่อย่างเมื่อกี้มันก็จะเบียดเบียงนิดนึง
อืม อืมโหโอเคเลยถ้างั้นเดี๋ยวลองลองลองไปจุดที่สามนี้ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ โอเค ได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่โยงหลังจากที่เราเช็คแล้วสามครั้งใช่ไหมคะถ้าเราอยากดูค่าเฉลี่ยเนี่ยก็กดมาที่ตัวหน้า
อืม
table ตัวนี้ค่ะ ทีนี้มันก็จะโชว์ค่าเลยที่เราเช็คครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
และทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยค่ะ โดยจะเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งถือเป็นค่าที่ยอมรับได้ค่ะในตลาดราคาตัวเปอร์เซ็นต์จะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับเนี่ยเห็นครั้งที่สองก็มีเก้าหกจุดห้าเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ซึ่งอย่างที่เตยบอกเลยว่าแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากัน แต่ว่าเขาจะอยู่ใกล้เคียงกันประมาณนี้ค่ะพี่ ถ
อ๋อูโอเคครับขอบคุณน้องเตยมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์การเช็คเปอร์เซ็นต์ในวันนี้เครื่องนี้ครอบคลุมจริงๆเลยสามารถเช็คได้ทุกอย่างในเครื่องเดียวนะครับ
กต้อง ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังพูดถึงอยู่ในโลกออนไลน์ณตอนนี้เลยนะครับเครื่องนี้มาจากที่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองของบริษัท Imode Plus นะคะ หากผู้ใช้งานท่านใดนะคะที่สนใจต้องการชมเครื่อง demo หรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อหาเราได้ที่ contact ด้านล่างเลยนะคะ